สวัสดีค่ะ แม่วิจากช่อง mama idea นะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใส่หน้ากากอนามัยให้ถูกต้อง แล้วก็ถอดวิธีการถอดหน้ากากอนามัยให้ถูกต้องด้วยนะคะ เป็นไงนั้นมาชมกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ มือเนี่ยเราต้องสะอาดก่อนนะคะ โดยการที่เราล้างมือหรือว่าใช้เจลแอลกอฮอล์เนี่ยล้างมือก่อนนะคะ นี่ล้างมือให้สะอาดก่อนเลยที่เราจะ ทำการใส่หน้ากากอนามัยนะคะ หลังจากล้างมือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหยิบหน้ากากอนามัยนะคะ โดยที่จับในส่วนของสายคล้องหน้ากากอนามัยนะคะ เราจะไม่จับที่ตัวหน้ากากอนามัยเนาะ โดยที่หันด้านที่เป็นสีนะคะ อยู่ด้านนอก อ่า สีเข้มนะคะ อยู่ด้านนอก เข้มนอกอ่อนในนะคะ ท่องไว้เลยนะคะ ให้ขึ้นใจคือเข้มนอกอ่อนใน เสร็จแล้วนะคะ กางแบบนี้ แล้วก็แนบเข้าไป นะคะ แล้วก็คล้องไว้ที่หู อย่างนี้นะคะ ด้านบนนะคะ จะต้องเป็นลวดนะคะ ของหน้ากากอนามัย เสร็จแล้วเราก็จับนะคะ ขดลวดให้กระชับกับจมูกของเราเนาะ แล้วก็ดึงด้านล่างให้มาคลุมตรงที่คางเลย นะ ตรงด้านนี้นะคะ ไม่ควรจะมีช่อง อาอากาศเนี่ยเยอะมากนะคะ ด้านข้างเนี่ย ถ้าใครหน้าเล็กเนี่ย มันจะมีวิธีในการทำหน้ากากอนามัยให้กระชับ เดี๋ยวอีกคลิปนึงจะเป็นวิธีการนะคะ ทำหน้ากากอนามัยให้กระชับเนาะ อันเนี้ยพอดีหน้าหน้าคุณแม่ใหญ่ มันก็เลยเต็มหน้ากากอนามัยพอดีเลยก็เนี่ยค่ะจับตรงนี้ นะคะ แล้วก็ดูว่าไม่มีตรงด้านข้างเป็นรอยนะคะ ที่ให้อากาศเข้าได้เนี่ยนะคะ อ่ะ แค่นี้เอง คือวิธีการใส่หน้ากากอนามัยทีนี้ การถอดหน้ากากอนามัยนะคะ ไม่ว่าเราพักทานอาหารหรือว่าเราจะถอดเพื่อ อ่าเอาไปทิ้งเวลาเลิกงานมาแล้วเนี่ย มีวิธีการทำยังไงนะคะ ง่ายๆเลย ก่อนถอดมือเราก็ต้องสะอาดนะคะ โดยการล้างด้วยสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ก่อนเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้นิ้วก้อยนะคะ นี่คล้อง นะคะ สายคล้องแมส สายคล้องหน้ากากออกมานี่นะคะ แล้วก็ นี่ใช้นิ้วชี้ นะคะกางออกมาแบบนี้ นะคะไม่ไม่ให้มือนะคะสัมผัสกับด้านหน้าของหน้ากากอนามัยเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยจะสัมผัสกับเชื้อโรคโดยตรงเนาะแบบนี้ อ่ะแล้วก็วิธีการเก็บเก็บยังไงพามาดูกันนะคะ วิธีทิ้งหน้ากากอนามัยนะคะเราก็จะใช้กระดาษที่ไม่ใช้แล้วหรือทิชชู่ก็ได้สองแผ่น นะ นำหน้ากากอนามัย นะคะที่เราถอดเมื่อกี้นะคะวางด้านหน้าที่เป็นเชื้อโรคนะคะลงไปที่ ทิชชู่ของเราที่เราเตรียมไว้ เสร็จแล้วก็ นี่นะคะพับนี่เลยพับครึ่งเลย นะ พับครึ่ง แล้วก็พับครึ่งอีกทีหนึ่ง เห็นไหมคะพับครึ่งอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วนี่นะคะสายของ ที่คล้องหน้ากากนะคะ ม้วนเลยค่ะ เห็นไหมคะอันนี้แล้วก็เอาไปทิ้งถังขยะก็จะเป็นวิธีการที่ทำให้ มือเราไม่สัมผัสเชื้อโดยตรงหลังจากนั้นแล้วล้างมือด้วยสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์อีกรอบหนึ่งเพื่อทำความสะอาดมือ เนาะนี่คือวิธีการในการเก็บหน้ากากอนามัยกรณีที่เราไปทานข้าวข้างนอกแล้วต้องการถอดหน้ากากอนามัยนะคะหรือช่วงพักเที่ยงต้องการถอดหน้ากากอนามัยแล้วก็เก็บเอาไว้วิธีการนะคะ เราเนี่ยให้หาทิชชู่ไปสักสองแผ่นเนาะเป็นเอาไว้เป็นเก็บหน้ากากอนามัยหรือกระดาษ เอ สี่ ที่สะอาดก็ได้หรือถ้าใครมีซองพลาสติกนะคะสามารถเอามาใช้ได้เลยวิธีการเนาะหลังจากที่เราถอดหน้ากากอนามัยแล้ว วิธีการนะคะหลังที่ที่เราถอดหน้ากากอนามัยมาแล้วเราก็กางแบบนี้นะ แล้วก็วางลงไปที่ทิชชู่ที่เราเตรียมมานะคะเหมือนเดิมพับครึ่งนะคะ ระวังอย่าให้มือสัมผัสกับตรงส่วนของด้านหน้าของหน้ากากอนามัยนะคะ พับครึ่งเสร็จนะแล้วเราพับครึ่งอีกทีนึง เหมือนกับวิธีที่เราถอดตอนเย็นเหมือนกัน นะคะแล้วตรงนี้ ชายในส่วนของ หน้ากากเราก็ม้วนเก็บได้พับครึ่งอีกทีก็ได้นะคะ ก็จะคล้ายๆกันนะแต่ว่าอันนี้เราจะทำให้ อ่าพับแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเก็บใส่กระเป๋าเสื้อหรือว่ากระเป๋าที่เรากระเป๋ากางเกงได้นะคะ เนี่ยพับแบบนี้นะ จะเห็นว่าทำได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆลองนำไปใช้ดูวิธีการนี้ แล้วก็ตอบกลับมานะคะว่าใช้ดียังไงบ้างนะคะ หรือว่าจะให้ปรับปรุงอะไรบ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบวิธีการสาธิตวิธีการใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ถอดหน้ากากอนามัยแค่นี้ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ